ไม่ลอยเลยนะครับ
ตัวใหญ่
ถอยลูกถอย
อืมนี่ไป โอ้ไม่ยอมนะครับ
ใจเย็นนะใจเย็น
ใช้ดีใช้ดี
เห็นไงก็นี่ก็เห็นไงแล้ว
ใช้โล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเซียนเกอร์
วันนี้อยู่กับช่องซี เอ็น เกอร์ Channel
Channel
วันนี้เรามาตกปลาที่เขื่อนไหนนะ
เขื่อน
ลำปาวใช่ไหม
เขื่อนลำปาวแล้วครับผม
หมู่บ้านอะไรนะโนนพักดีใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้
ที่เราเคย
รอบนี้เรามาครั้งที่เท่าไหร่นะ
สองแล้วครับผม
สอง ครั้งที่สองเนาะเรามาลุ้นกันเนาะ
เมื่อเมื่อไอคลิป ที่แล้วที่ ถ้าทุกคนจำได้ก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับผม
เรามาลุ้นกันเนาะว่านางฟ้าเราจะได้กี่ตัววันนี้เนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ปลาสวายอีกใช่ไหม
ใช่ครับ ดอกสวายอีก
มันก็มีปลาชะโดด้วยครับ
อ่า
เราเอาเหยื่ออะไรมาตกคะวันนี้ เหยื่อ หัวมะขวิดเนาะ
ใช่ครับเอาเหยื่อหัวมัดปิดมานะครับผม
ครับ
อ๋อมาลอง
ใช่แล้วก็มีขนมปังด้วย
ขนมปังขนมปังอะไรเนาะขนมปังให้ปลาสวายเหรอ
ขนมปังให้ปลาสวายแล้วก็มีหัวกุ้งผสมด้วยนะครับผม
มาล่อปลาสวาย ขนมปังคน โอ้โห เรามารอลุ้นกันเนาะ
ไปกันต่อ
กันต่อ
ระหว่างรอปลากินตัดหญ้าออกได้เลย
ใช่ถ้าปลากินนะไม่ทัน ต้องมีใคร
เซนเกอร์ทำอะไรคะเนี่ย โอ้เคลียร์หน้าไม้ตัดหญ้าออกใช่ไหมคะ
ครับ
สุดยอด
เจอปลากินไหม
ของหนูของหนูนี่
เอาดิ
เอาเลย
นั่นเห็นไหม
เกือบฟูเลย ไม่ถึงไปเลยล่ะป๋า
โอ้ไฟ
ไม่ใช่หลุดนะ
ดอก เร็ว พ่อมันต้องดี ตีใหญ่
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้อันนี้ที่มันตายได้
โอ้
โอ้ ว้าวว้าวที่ไหนจริง
ขอพายหน่อยได้ไหมอ่ะ
แม่มา
ไหน
อันนี้มาตี
เจอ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  เอาเดี๋ยวดิ
เอาปลากินแล้ว
ก็
เอาเดี๋ยวดิเออ
ขอวัดหน่อย
นิน เห็นไหม
สะบัดหัวไหม ไม่ค่อยสะบัดมาแบบ ไม่สู้อะ
ใส่แว่นใช่ไหม
ใส่แว่นที่ของวัดหน่อย
นัดเดียวเห็นเลยอ่ะ
มา อ่ะ
นี่ครับปลาตัวเล็กนะครับนี่ มาแล้วนี่
ตีลงไปแป๊บเดียว
ใช่ครับ
กินเลยใช่ไหม
ใช่มันมีปลาอะไรมาดูดข้างหน้าแล้วด้วยครับ
ไม่รู้ป่าเลย
นิ่นไปนิ่น เห็นไหม อันไง
มาแล้ว
อืมมาแล้วเหมือนกัน
สเวนมาแล้วสเวนสเวน
มันจะขึ้น
พ่อหนูมาแล้วหนูจะเสร็จแล้ว
โอ้ยแดดร้อนก็กินน้ำด้วยนะ
ไม่แบบนี้บอกว่า
ท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชม
คุณผู้ชมครับนี่ ได้ปลามาแล้วครับนี่
ไหน
นี่
อุ้ย
แห่
โอ้ เล่นเบ็ดจนได้ ปลา
เมื่อกี้กำลังปั้นเหยื่อนะครับนี่
เอ้ย
อันนี้กำลังปั้นเหยื่ออันนี้ล้างมือเสร็จนะครับ เออแล้วก็เห็นปลาต่อนะครับ
เล่นเบ็ดจนได้นางฟ้า
ใช่
ของแท้เลย
ฟ้า ตัวแค่นี้บอกนางฟ้า
นางฟ้าที่ไหน ไซแมน
เออนางฟ้าไซแวนนางฟ้าไซแวน
พี่ พี่กำมังตัวเป็นรูบอกกำมังไซเวน
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ก็กินหรือยังข้าวอ่ะจะกินหรือยัง
จะกินแล้วถ้าปลาต่อดิ นี่
ถ้าไม่กินข้าวก็ต้องกิน
นี่นะครับปลา นี่นะครับ
เปลี่ยน
ฮะเย้
ฮะ
นี่
โอ้ย ยังลอยเลย
นี่ นี่ครับนี่อันนี้คนตักนะครับ
นี่ครับมาแล้วครับตีลงเมื่อกี้นี่เอาเรือปล่อยเมื่อกี้นี่
นี่ นี่ครับอันนี้คนตักนะ
ให้ตาตักให้แล้ว
ครับ นี่ปลากำลังมา
มันขึ้นน้ำแสดงว่า บ่หลุดแปด
ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร
นู่นถ่ายดิดิดูกล้องด้วย
นี่
วอดดูพ่อ
แล้วก็ถอยไปก็
วอดดูพ่อ
นี่
ถอยไปถอยไป ถอยกลับไปถอยกลับไปเดี๋ยวอยู่คนเดียว
นี่ครับ
นี่
เออมันขึ้น
นี่
ไป
เป็นคนอัด
ยังไม่ลอยเลยนะครับ
ใช่ครับ ตัวใหญ่
เดี๋ยวถอยลูกถอย
นี่นี่ปลานะครับ โอ้ไม่ยอมนะครับ
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
ใช้ดีใช้ดี
เห็นไงก็นี่ก็เห็นไงก็
ใช้โล
เอ้ย
เดียว
ครับ มาแล้วแต้มแรกของเรา
นี่ตัวใหญ่
ขอบคุณครับ
นี่ นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
เอ้ย
นี่
นี่ดูพ่อดิ
นี่นะครับ
มาแล้วครับแต้มแรกของเราครับ วันนี้
มาแล้ว ระวังเงียง
นี่นะคะ ระหว่างที่เอาลงไปเมื่อตะกี้เนี่ย
ถึงสิบนาทีเลย
ไม่ถึงสิบนาทีเลยประมาณห้าหกนาทีได้ ได้แล้ว
เบ็ดเบอร์สิบสายสามสิบก่อน
มาแล้วครับทุกคนมันทายกันว่าตัวนี้กี่โลนะครับผม
อันนี้กี่โลนะครับ ตัวแรกของเรา
ใช่นะครับผม
เซียนเกอร์บอกแปดแปด
แปดแปดแล้ว
เซียนเกอร์บอกแปดโล ชั่งดูนะกี่โลนะ
ถ้าเจอฉากนี้ stop คลิปแล้วก็คอมเมนต์ก่อนได้เลยนะครับผมเรามาทายกันนะครับ
ถ้าเป็นปลาบึกนะ
ไปผมกลับแล้วครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ทำไมน้อยแท้ หกโลอีกห้าโล
ถ้าเจอฉากนี้
มันไม่ใช่แล้วแต่ช่างไม่ตรงแล้ว
ถ้าเจอฉากนี้ stop คลิปไว้แล้วก็คอมเมนต์ก่อนนะครับผมว่าใครจะทายถูกนะครับ
ไปลุ้นกันต่อนะครับคืนนี้ยาวๆนะครับผมเดี๋ยวลุ้นกันต่อ อยู่ในรถนั่นแหละ
ใครทายถูกได้เหยื่อของเซียนเกอร์ไปเลยนะครับผม ห้าถุงเลยนะครับแบบฟรีนะครับผม
โอ้โหห้าถุงเลยเหรอแบบฟรีเลย
ใช่
โอ้โห ลุ้นกันต่อครับผม
ไปกันต่อนะครับโว้
ว่า
อ่านี่นี่นะครับนี่ นี่ นี่นะผมหัวเชื้ออันแรกแล้วก็หัวเชื้ออีกอันหนึ่งที่เราใช้นะครับ
นี่ดูนี่
นี่ผม
เดี๋ยวแม่ นี่
วันนี้เรามาตกปลาที่
เขื่อนลำปาว
เขื่อนลำปาวนะครับอยู่ไม้
เหล่าหลวง
เราล้วงนะครับผม
โอ้โหเราวันนี้เรามาเน้นปลาอะไรนะ ปลาสวายกันเนาะ
ปลาสวายนะครับอันนี้ได้ไปแล้วนะครับสองตัวเออไม่ใช่ ได้ตัวหนึ่งนะครับผม
เราตกไปแค่ไม่กี่นาทีเนาะสี่ห้านาทีเนาะ
ใช่ครับได้
ปลาก็
ได้ปลาสวายมาแล้ว
ก็ได้ตัวเลย
ตัวแรกนะครับแปลว่าแสดงว่าวันนี้หมานแน่นอนครับผม
ยังไม่เตรียมตัวเลยเนาะ แน่นอน แล้วก็ เซียนก็อะไรนะสายแว้นใช่ไหมปลานิลสายแว้นใช่ไหม่
ใช
ใช่ครับผม
โอ้โหสุดยอด
เอาปลานิลสายแว้นพ่อ
แต่แต่ว่าเมื่อกี้มันต่อแล้วครับ
โอ้โห ไป ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ต่อ กำลังกำลัง
ไหนตัวหนักเป็นยังไงตัวมันหนักอ่ะ
นี่ โอ้ย อันนี้ตีเอาที่ฝูงปลา
เหรอ
ใช่
อันนี้ปลาอะไรคะเนี่ย
อันนี้ปลากระมัง
โอ้ ตัวสวย
กระมังซักผ้า กระมังซักผ้ามาแล้ว
<laughs> กะละมังซักผ้า
ออกยากมากเลยครับทุกคน วันนี้เอาออกยากมาก
เหรอ
ใช่ครับ
ให้แม่ออกให้ไหม
พ่อ
นี่นะครับนี่สวยเลย
สวย
โอ้ซ่อนฝ่ามือไปไปเก็บค่ะ
นี่ครับ มันขี้
อันนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ มืดแล้วนะครับผม ก็เรามาลุ้นกันตอนมืดกันนะครับ ว่าจะได้ปลาไหมครับ แล้วมาลุ้นกันต่อนะครับผมก็ ว้าว มืดนี่มืดจริงๆนะครับ มืดก็สบายร่มๆเย็นๆธรรมดานะครับ สบายสบายนะครับผม เราไปรับชมกันต่อนะครับ ไปกันต่อ
สวัสดีตอนเช้านะครับผมมาแต่เช้าเลยตัวที่สี่นะครับ เมื่อคืนก็ได้ไปเพิ่มสองตัว กินกลางคืนสองเช้านี้หนึ่งตัวเอ๊ะเกลือเปียกแต่เช้าเลยเหรอ
ใช่ ก็ปลาดีดน้ำใส่อ่ะ
ไม่ได้ถ่ายเลยครับตอนกลางคืน
ปลาดีดน้ำใส่นะครับ
ไฟมืดก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ตัวไม่โตเท่าไหร่ กลางคืนมีแต่ตัวโตเลย
สามโลได้มั้ง
สามโลกว่าสี่โล เจอ มัวคันเทปเข้าไป เอาเรื่อง
พ่อ
เดี๋ยวลุ้นต่อนะครับสายๆก็กลับนะครับ
พ่อ พ่อ พ่อ
เจนเกยพร้อมตีปลาเล็กเลยเนี่ย
ใช่
เกยตีปลาเล็กก็
ใช่ใช่
ใช่ใช่ <laughs>
ตีขนมเท่านั้น
อืมไปกันต่อนะ
ห้ามใช้เบอร์ใหญ่
เจนเกย
เอาผิด เอาผิด เอาผิด
<laughs> ลุ้นกันต่อครับผม ไป
เราเปลี่ยนเบอร์ก่อน
สวัสดีครับ เดี๋ยวเพิ่ง
ถ่ายแล้ว
วันนี้ก็เช้าวันที่สองแล้วนะครับผม
แน่แน่แน่โอ้ยตัวกู
ปลาปลากินอยู่บ่
เนี่ย บัวหมา
ไม่ได้ไปกินครับ
เอา
ของเบ็ดเพิ่นไว้
ไม่
มามาเบิ่งเบ็ดเด้อนั่นปลาของแล้วเอ้ยหมาแล้ว
หมาของ
หมาของ อันสายเอ็น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับวันนี้ก็เช้าวันที่สองแล้วนะครับผม
ใช่ครับ ที่หนึ่ง
เช้า เอ้ยเช้าวันวันที่หนึ่งแล้วนะครับ
วันที่สอง
ฮะโอ้โอ้
อ่ะตอนที่สอง
รู้แล้ว
สวัสดีตอนเช้าใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีตอนเช้าอีกวันหนึ่งครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ตอนเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เช้าวันที่สองแล้วนะครับ ก็ได้ปลาตัวแรกเลยนะครับผม
ใช่เพิ่งตี
เช้าวันที่สอง
แต่แต่ว่าเพิ่งตีไปไม่ไม่นานเลยครับ ไม่รู้เกมกี่โมง มีตะเพียนกวนนะ เพียนกวนหรอ
นี่นะครับผม ปลา
อะไร ตะเพียน
เปลี่ยนนะครับน้องได้ปลาสร้อยนะครับ
อันนี้ก็ได้มาอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้มาอีกแล้ว
อันนี้ก็ได้มาอีกแล้ว
พ่ออันนั้นมันพันกันนะ
ร้อนไหมอ่ะ
แยกใส่ดี
เย็นไหมก็ เย็นดิ เย็นไหม
ได้อยู่
ไม่กินเหรอ ตอนนี้ก็กลับเลยนะครับผม
นี่เรา ใช่ครับ
ถึงเวลาจะกลับแล้วเนาะ
ใช่ครับถึงเวลา
เราก็มาดูปลารวมกันเนาะ
ใช่ครับผม
ไปเราไปดูเลยเร็ว
อันนี้ปลาตัวน้อยนะครับ
ดูปลาเซียนเกอร์กัน ไหนไหน เอามาตุ้มเอามาโฮมกันสิมันอยู่ตรงไหนของกระชังบ้างเนี่ย เอา หลายอยู่ตัวนี่ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่เอาเกินเนาะ
อือฮึ
ได้อยู่นะคะ
มีสามตัวมันที่ไม่ได้อยู่ในพวก
ได้นะคะเนี่ยได้อยู่พอได้อยู่ไปไหนเราไปดูปลาใหญ่กันไป
ไปดูไปอ่ะของพ่อกัน
พ่อนะครับ
อันนี้ตัวที่หนึ
ตัว่ที่หนึ่งงูตัวที่สองนอนอาบแดดเลย
ง
ที่สอง
ตัวที่หนึ่งนะคะ
หน้าผมตัวที่สอง
มีตัวที่สองไม่ต้องไปทำมันแล้วนะลูก มีตัวที่สองไปเราไปดูตัวที่สาม
ตัวที่สาม ตัวที่สามนะครับนอนหลับอยู่
ตัวที่สามนอนอยู่ใกล้แล้ว
แล้วตัวที่สี่
โอ้น้องน้องพอผ่อนน้องไม่อยากกินตัวที่สี่เลี้ยงเยอะนะเดี๋ยวพี่ดึงเองมา
ตัวที่สี่แรงเยอะมากเลย นี่ตัวที่สี่
อยากไปไหน
เราเอาเหยื่ออะไรมาตก
อยากพี่ดึงเองอย่า
มาพอแล้วโอ้
มัน
อุ้ยตำขาเจ็บ ไม่เล่นพอเอามาต่อ วันนี้เราเอาเหยื่อมาเลยอะไรมาตกคะ
อย่าหัว ถนนนะครับผมเอ้ยอย่าหัวมัสควินนะครับ
เดี๋ยวมัวกันเทพหัวมะขวิดเนาะ
ใช่ครับ
ใส่ขนมปังด้วยแล้วก็
ใส่ขนมปังด้วยนะครับ
ใส่ขนมปังผสมด้วยใช่ไหม
นะครับ ร้อนอะ
ใครสนใจก็
ร้อนอยากนั่ง
สั่งซื้อได้เลยนะครับ
สั่งซื้อได้เลยเนาะ
ลง
ผม
แม่หนูอยากนั่งลง
โอเค กิโลละเท่าไหร่นะห้าสิบบาทไหม
กิโลละ
พ่อหนูร้อนหนูขอนั่งได้ไหมหนูร้อน
กิโลละห้าสิบบาทครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ใครสนใจเหยื่อก็สั่ง
ซื้อได้ที่
เพจเหยื่อม่วงขั้นเทพ
เพจเหยื่อม่วงฮันเน่นะครับผม
กิโลละเท่าไหร่คะ
กิโลละ
ห้าสิบบา
บาท
ท ตอนนี้เราก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วเนาะ บ๊าย
นะครับหมดเวลา
ครับ
บาย
สนุกแล้ว บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่นะครับ
โอเค
ตั้งลงเลย
บาย
บ๊ายบายครับ